สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ อุ้มรู้ทันดวง แปดเก้าแปดเก้า นะคะ วันนี้ถึงคิวดูดวงของชาว ราศีกรกฎแล้วนะคะ ดวง จะมีผลกระทบอะไรไหมหลังจากที่มฤตยูย้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงกันยา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา สี่เดือนนะคะ เราจะมาดูกันว่า มฤตยูย้ายมีผลอะไรบ้างกับชาวราศีกรกฎค่ะ ไพ่อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละคนน่ะมีบุญและมีกรรมที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะคะ ถึงได้รับดีขึ้นก็อาจจะดีไม่เท่ากัน แย่ลงนะคะ ก็อาจจะแย่ลงไม่เท่ากันเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่ฐานเกิดของตัวเราเอง บางคนเกิดมาในฐานครอบครัวที่ยากจนนะคะ บางคน เอ่อ เกิดในฐานของคนที่ร่ำรวยมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ได้รับผลกระทบเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่ามีความกระเทือนหรือผลกระทบเนี่ยไม่เท่ากันนะคะ ฝากกดกระดิ่งแล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วย อืม ชาวกรกฎ ชาวกรกฎ ไพ่ของชาวกรกฎนะคะ ในช่วงสี่เดือนเนี้ย น่าจะมีความคิดนะคะ อยากที่จะเดินทางไปไหนสักที่หนึ่ง หรือ อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องรถ รถพัง รถเสีย รถหาย ซ่อมรถ ซื้อรถ ขายรถ หรือต้องใช้รถ หรือว่าต้องเดินทางนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะ หรือว่าคุณทำงานเป็นเซลล์ หรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยความคิดของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณน่าจะแบบเป็น เป็นคนบังคับ เป็นเจ้าของกิจการก็เป็นได้นะ อืม กำลังจะเดินทางไปไหนหรือเปล่า ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข พอคุณไม่มีความสุขมากๆ ไม่มีความสุขเลยนะคะ คือสี่ดาบเนี่ยเป็นเรื่องของความสุขล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุขทางเซ็กส์ ความสุขทางกาย ความสุขทางใจ แล้วก็ความทุกข์ทางคำพูด หรือปิดปกปิดซ่อนเร้น บางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้พูด เพราะว่าหรือว่าคุณอาจจะโกหกไม่มีความสุข แต่ก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปกปิดแล้วก็เก็บมันไว้ รวมถึงการป่วย ป่วย แล้วไม่ได้บอกใครนะคะ และมีเกณฑ์การผ่าตัด เนี่ยเนี่ยมีเกณฑ์ที่ว่าจะไปไหนสักที่หนึ่งไปหาหมอหรือเปล่าแล้วหมอนอนเสื่อไหมนะคะแล้วก็รอเงินนะคะการรอรอความสุขเนี่ยคือคุณอยากจะกลับมามีความสุขอีกครั้งมันบ่งบอกได้ว่าคุณไม่มีความสุข คุณมีปัญหาเยอะแยะค่อนข้างรุมเร้านี่เป็นไพ่แปดดาบสองสี่หกแปด แปดดาบเนี่ยมันเป็นปัญหาที่มันล้อมตัวคุณเองไม่แล้วแล้วล้อมตัวไม่พอผูกปิดหูปิดตานั่นหมายความว่าคุณมองไม่เห็นทางและมันเหมือนกับว่าคุณคุณปัญหาเนี่ยมันลุมเร้า นะลุมเร้าคุณจนคุณไม่สามารถที่จะไปไหนได้หรือไม่สามารถทำอะไรได้อะไรประมาณนี้คุณก็เลยคิดที่อยากจะเดินทางหรือเปล่านะคุณอยากจะฟื้นคืนชีพคุณอยากจะผุดลุกออกจากสิ่งเดิมๆสิ่งแย่ๆที่คุณน่ะเหมือนตายทั้งเป็นมันเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณน่ะล้มมานานแล้วคุณอยากจะฟื้นขึ้นมาสักทีหนึ่งนะคะ การที่คุณไม่มีความสุขนะคะในที่นี้มันบ่งบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณน่าจะลำบากเรื่องของการเงิน หรือว่าคุณอาจจะกำลัง ลุ่มหลงอะไรบางอย่าง นะคะสองสี่หกแปดลุ่มหลงอะไรบางอย่างหรือว่าถ้าอาจจะเป็นพวกเล่นบิตคอยน์หรือชอบเล่นหวยชอบกินเหล้าหลงอบายมุขอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณกำลังพยายามที่จะหาเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงคนอายุน้อยอายุน้อยในที่นี้อาจจะเป็นบริวารหมูหมากาไก่ ลูกนะคะหรือว่า เด็กน้อยกิ๊กเกิ๊กที่อายุน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นั่นแหละมันเป็นความลับที่ไม่สามารถบอกได้นะเออกำลังลุ่มหลงและกำลังสร้างและกำลังอยู่กับสิ่งนี้สนใจสิ่งนี้อยู่นะสิ่งสนสนใจสิ่งมัวเมาอยู่ส่วนเรื่องของการเงินเงินก้อนและความสุขเนี่ยคุณอยากจะได้จากครอบครัวนะคะคือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมีปัญหาเรื่องของครอบครัว The Empress นะคะน่าจะมีการจบจากแยกย้ายกันไปความสัมพันธ์มันน่าจะหายหรือไม่งั้นก็แขวนแล้วก็ บล็อกใจนะคะบล็อกเฟซบล็อกไลน์เนี่ยคุณอยากไปหา The Empress คู่แต่งงานอยากกลับไปขอคืนดีเขาแสดงว่าสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณไม่มีความสุขนั่นคือปัญหามันเยอะเพราะว่ามัน มันน่าจะทะเลาะกันนะด้วยวิบากกรรมนะคะคือเวลาที่เราคิดถึงกันหรือว่าเวลาที่เราอยากจะอยู่ด้วยกันแต่ถ้าหากว่าเป็นคู่วิบากกรรมหรือว่าช่วงเป็นช่วงกรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมาแทรกกลางมีความขัดแย้งมันก็จะทำให้ความสุขของเราอ่ะที่มันดีๆอะค่ะมันจะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้นทำให้มีการแตกแยกนะคะจากคนรักคู่ครองนะคะคุณมีความคิดนะคะอยากจะกลับไปง้อขอคืนดีนะคะแต่ว่าคุณก็ได้แต่คิดแต่มันไปไม่ได้คุณก็แขวนไว้นะคะคุณอยากจะ ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเพื่อครอบครัวแต่ก็เหมือนโดนบล็อกหรือไม่งั้นคุณก็เลือกไม่ถูก เลือกไม่ถูกว่าจะเอายังไงระหว่างซ้ายกับขวาหรือจะตัดสินใจยังไงดี เพราะว่าไพ่ใบนี้มันมีความขัดแย้งอาจจะมีเพื่อนยุหรือปรึกษาเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเฮ้ยอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันช่วงวิบากกรรมจากคุณแยกนะคะแต่เขายังคงเป็น The Empress แล้วก็ยังเป็นคนรักเก่าของคุณอยู่นั่นแหละเขายังไม่ไปไหนนะคะ ดูซิจะเกิดอะไรขึ้นอีก อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยคือไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่า นอกจากคุณเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะแต่ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกว่าตอนที่อยู่ด้วยกันคุณอาจจะทำตัวแบบ ทำตัวไม่ได้เป็นคนมีครอบครัวทำตัวโสดทำตัวมีเสน่ห์พร้อมที่จะมอบความรักให้กับใครแล้วก็อยากมีเสน่ห์อยากเป็นที่ต้องตาต้องใจคนอื่นอะไรเงี้ยพยายามทำตัวเองให้มีเสน่ห์นะคะแต่กลับมีอีโก้กับครอบครัวประมาณนั้นนะคะแล้วก็มีความเห็นแก่ตัวนิดๆโอ้โหไพ่สามใบนี้ออกมาไพ่สามใบนี้แสดงว่าคุณน่าจะเห็นแก่ตัวกับครอบครัวนะคะแต่ว่าไปทำดีกับคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้เนาะหรือไม่งั้นช่วงนี้คุณก็ไปที่อยากกลับไปง้อขอคืนดีนะคะอยากเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองก็เป็นได้แต่ทีนี้เนี่ยจะกลับไปง้อขอคืนดีก็มีอีโก้นะคะแล้วก็เลยหันหน้าไปที่เรื่องของการทำงาน แต่ถามว่ารักไหม อืมไพ่ความรักเนี่ยมันรักมากนะคู่ของคุณคุณสองคนรักกันมาก ก็ถือว่ามีความต่างกันนะเออแต่ว่าด้วยปัญหาอะไรบางอย่างวิบากกรรมบางอย่างเนาะทำให้ถูกทิ้งถูกเท ทำให้แบบไม่เห็นค่ากันอะไรประมาณนี้อืม เนี่ยสักวันหนึ่งนะคะก็จะมี เขาเรียกว่าโชคชะตา โชคชะตาอาจจะทำให้คุณทั้งสองคนนะกลับมาคืนดีกันปรับความเข้าใจกันนะคะหรือไม่อย่างนั้นเนี่ยคือมันคือคุณห่างกันทิ้งกันเทกันทั้งๆที่คุณยังรักกันอยู่นะคะยังมีรู้สึกถึงความดีของกันและกันอยากจะกลับไปคืนดีแต่ก็ยังนิ่งๆอยู่มันเหมือนกับว่าคิดถึงอะแต่ว่ามีอีโก้คิดถึงอะแต่ก็ด้วยวิบากกรรมจับเราแยกคิดถึงรู้สึกดีอยากปรับความเข้าใจแต่ก็ยังนิ่งๆอยู่มันจะต้องมีอะไรนะคะที่มันคอยกั้นกลางที่จะทำให้คุณสองคนนะคะไม่ได้เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดกันได้ดีพอเพราะฉะนั้นเนี่ย อืมอันนี้คือ <laughs> แสดงว่าในช่วงธันวายังคงนิ่งอยู่เนาะแต่ passion นะคะจากที่ดูแล้วเนี่ยยังรักแต่มีปัญหาอยากไปหาแต่อีโก้สูงคือมันจะต้องมีอะไรกั้นกลางระหว่างคุณทั้งคู่ตลอดนั่นแสดงว่าคนน่าจะได้รับผลกระทบจากมฤตยูพอสมควรนะคะที่พบพักจากแยกแต่ถามว่ารักกันไหมรักกันยังคิดถึงกันแล้วก็ยังมองว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นความมั่นคงเป็นคู่รักแล้วก็ เกิดมาเพื่อเป็นของกันและกันอยู่ แต่ก็ต้องมีเหตุนะคะที่จะต้องทำให้ห่างถึงบอกแล้ว เวลาที่มันมีพวกแบบราหูนะคะ หรือว่าปีชงนะคะ หรือว่ามฤตยูเนี่ย มันมักจะมีเหตุอะไรเสมอ แต่แต่ละราศีเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบที่ไม่เหมือนกันนะคะ ได้รับมากน้อยก็อยู่ที่เวรกรรมของแต่ละคนที่สร้างมานะคะ วันนี้นะคะก็อุ้มขอดูดวงให้กับทุกท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ